สวัสดีครับ โอเค ใกล้ถึงปีใหม่แล้ว รหัสนี้จะใช้ได้ภายในวันพรุ่งนี้ก็คืออีก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยแหละ มันจะหมดแล้ว ผมมีอยู่สองโค้ดกับเกม Blade and Soul Revolution นะครับ ไม่ได้ให้ฟรีๆด้วย สองรหัสนี้ ด้านหน้า มันจะเป็นตัวอักษร A ถึง Z ลองไปสุ่มเอา ของที่ได้ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ทิ้งไว้ทางด้านล่างคลิปนี้ว่ามันสุ่มแล้วได้อะไรบ้าง ก็จะมีอยู่สองโค้ดเนาะ กับเกม Blade and Soul Revolution ผมไม่ได้เล่น ก็มาบอกเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครโชคดีก็อย่าลืมพิมพ์ว่าได้อะไรนะครับ มันสุ่มน่าจะมีอยู่หกอย่างนะครับ โอเค ไปแล้วฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะฮะ สุขสันต์วันปีใหม่ บ๊ายบาย